วันนี้ 27 พฤศจิกายนล่าสุดทางเพจดังอย่างสวัสดิการทันข่าวได้แจ้งว่าโอนเงินไร่ละ 1,000 ข้อมูลวันที่ 27 พฤศจิกายน 66 ซึ่งจะโอนตรงเข้าบัญชีธกส.ของเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนแจ้งปลูกข้าวนาปีปีการผลิต 2566/67 โดยข้อมูลการขึ้นทะเบียนต้องเข้าระบบของธกส.ก่อนวันโอนเงินตามแผนการโอนเงิน สามารถกดถอน ATM ได้ทันทีเมื่อเงินโอนเข้าสำหรับเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนเข้าบัญชีแล้วไม่สะดวกถอนผ่าน ATM แต่มีความประสงค์จะถอนเงินผ่านเคาน์เตอร์ธนาคาร ท่านสามารถรอการแจ้งประกาศจัดลำดับคิวรับเงินจากสาขาธกส.ในพื้นที่อีกครั้ง แผนการจ่ายเงินไร่ละ 1,000 บาท 28 พฤศจิกายน 2566 40 จังหวัดได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ชัยนาท สิงห์บุรี ปทุมธานี สระบุรี อ่างทอง นนทบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก ชลบุรี สมุทรปราการ ระยอง จันทบุรี ตราด สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี สมุทรสาคร ประจวบคีรีขันธ์ สมุทรสงคราม นครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง ตรัง สตูล ปัตตานี ยะลา นราธิวาส สุราษฎร์ธานี ชุมพร ภูเก็ต กระบี่ ระนอง พังงา กรุงเทพ ลพบุรี 44 สาขาได้แก่ เชียงใหม่ บุรีรัมย์ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี พะเยา อุดรธานี หนองบัวลำภู เลย นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย อุทัยธานี ตาก เชียงราย ลำปาง แพร่ น่าน ลำพูน แม่ฮ่องสอน มหาสารคาม สกลนคร นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ นครราชสีมา สุรินทร์ ชัยภูมิ ยโสธร ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ แม่ริม พญาแมน สลกบาท สลภูมิ ศรีเมืองใหม่ ดอกคำใต้ บ้านดุง 29 พฤศจิกายน 2566 17 จังหวัดได้แก่ นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ สุโขทัย กำแพงเพชร อุตรดิตถ์ อุทัยธานี ตาก เชียงราย พะเยา ลำปาง แพร่ เชียงใหม่ น่าน ลำพูน แม่ฮ่องสอน 30 พฤศจิกายน 2566 10 จังหวัด ได้แก่ หนองบัวลำภู เลย ร้อยเอ็ด มหาสารคาม สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ 1 ธันวาคม 2566 5 จังหวัดได้แก่ นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ ยโสธร 2 ธันวาคม 2566 5 จังหวัดได้แก่ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ ทุกท่านสามารถเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเพจสวัสดิการทันข่าวได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ